ไปรับ Energy ในคอนเสิร์ตจาก Omoinotake หรือโอโมทาเกะกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นสายดูอนิเมะเหมือนผม ถ้าไม่คุ้นชื่อ หรือว่าได้ยินบางท่อนของเพลงเขา ก็จะรู้ขึ้นมาทันทีครับว่าเพลงแต่ละเพลงประกอบเรื่องอะไร หรืออย่างเพลงประกอบเรื่อง Blue Period และเพลง Ever Blue ก็เป็นเพลงที่ทำให้ผมหลงรักวงนี้มากๆครับ อยากจะฟังเพลงวงนี้แบบสดๆสักครั้ง แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ Omoinotake One Man Live Taipei Bangkok ครั้งนี้มาจัดที่ Lido Connect นะครับ บรรยากาศงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คนที่เข้ามาดูคอนเสิร์ตเนี่ยเยอะมากๆ มาคอนเสิร์ตญี่ปุ่นเราต้องเจอใคร พี่เอกซัมเมอร์สโน
นั่นก็คือเป็นความรู้สึกที่มันอัดแน่นเขาแบบอยากจะแสดงออกมาให้ทุกคนนั่นเอง
เราลองไปฟังพวกเขาทั้ง 3 คนเล่นแบบสดๆ ลองไปฟังกันดูครับ
ライフだこのままずっと書き足して Yeah 書き足してどこまでもは魔法だ語るとここまでくらい君から離れるいつでもそばにいる握りしめこの空が泣き止んでしまえば君と。
คือตอนฟัง audio ในอัลบั้มต่างๆเนี่ยมวลของความรู้สึกในเพลงมันมีอยู่มากมายมากอยู่แล้ว แต่พอพวกเขา 3 คนอยู่ตรงหน้าเราเราเล่นให้เราดูทำให้เรารู้สึกอินมากๆครับ อย่างตอนเพลง Gravity ผมยืนน้ำตาไหลแบบผมรับรู้ถึง Impact ที่มันเข้ามาทางหูผมกระทบไปถึงจิตใจ เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปีที่ผมประทับใจมากจริงๆ คอนเสิร์ตของ Omoinotake ใครที่พลาดครั้งนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าวงเขาสัญญาไว้ในคอนเสิร์ตแล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาก็เก็บเงินรอได้เลย